สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมีแฟนเพจนะครับทักเข้ามานะครับว่าถ้า ให้เราประกอบคอมเนี่ยงบไม่ถึงพันเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมนะครับก็คือถ้าเราเป็นช่างหรือเราพอมีความรู้ในการประกอบคอมเองเนี่ยผมบอกเลยครับว่าคอมไม่ถึงพันก็ทำได้แต่ถ้าให้ร้านประกอบมันก็จะมีในส่วนของค่าแรงเข้ามานะครับราคามันก็จะเพิ่มขึ้นมาในส่วนนี้นะครับแต่ถ้าเราประกอบเองนะครับเหมือนผมอุปกรณ์ใช้เป็นมือสองนะครับหาซื้ออุปกรณ์กับในกลุ่มช่างหรือใน market ของ Facebook หรือแม้ในกระทั่งในขายดีนะครับอุปกรณ์บางอย่างเราสามารถเอามาประกอบแล้วใช้งานเองได้นะครับไปดูกันเลยครับว่าผมประกอบยังไงนะครับคอมราคาไม่ถึงพันนะครับไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูตัวเครื่องนะครับต้องบอกว่าอุปกรณ์ทั้งหมดในเครื่องนี้จะเป็นมือสองนะครับผมหาในกลุ่มนะครับกลุ่มช่างหรือกลุ่มใน market Facebook นะครับหรือแม้กระทั่งในกลุ่มขายดีนะครับเราเลือกอุปกรณ์ที่เอาใช้งานออฟฟิศนะครับอย่างเครื่องนี้ผมประกอบให้น้องในร้านเอาไว้ใช้งานพวกเอกสารนะครับงานพิมพ์งานทั่วไปนะครับผมก็คือตัวเคสเนี่ยกับ power นะครับอันนี้เป็น power กระป๋อง power ธรรมดาเรานะเคสก็เป็นเคสมือสองนะครับก็ เคสสังกะสีเราทั่วไปนะครับตัวนี้เคสกับ power นะครับตัวนี้ผมซื้อมา100นะครับมาพร้อม power นะ100นะครับผมแล้วก็ตัวบอร์ดนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับเป็นบอร์ด AMD นะครับ CPU เป็น Athlon X2 นะครับเป็น Dual Core นะครับเป็นของ AMD นะ RAM 2 GB นะครับตัวนี้ผมได้มาครบชุดนะครับผมชุดนี้350 บาทนะครับ CPU นะครับ RAM นะครับแล้วก็บอร์ดนะครับผมอันนี้ได้มา350 บาทนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมใส่ SSD ที่เป็นมือ2มานะครับตัวนี้ผมซื้อมือ2มา300นะครับ120 จิกนะครับอันนี้มือ2ซื้อมา300นะครับผมนี่นะครับก็จะมีในเรื่องของ อันนี้ไม่คิดนะครับตัว DVD อันนี้เขาแถมมาให้นะครับ DVD ถ้าเราซื้อเองมาใช้ก็ตัวหนึ่ง50 บาทครับไม่เกินนี้ DVD มือ2นะอันนี้ผมก็ใส่เข้ามาด้วยเอาบวกเข้าไปด้วยอีก50 บาทนะครับ อีก50 บาท ก็จะมาในเรื่องของเคส power 100 บาทนะครับแล้วก็เมมบอร์ด CPU RAM 2 จิกตัวนี้บอร์ดเป็น DDR2 นะครับผมตัวนี้350 บาทนะครับแล้วก็SSD 300นะครับ SSD 300เบ็ดเสร็จแล้วก็ DVD 50 บาทนะครับรวมกันแล้วก็ทั้งหมด800 บาทนะครับทั้งเครื่องนี้นะได้800 บาท นะครับก็จะมีบอร์ด CPU 350เคสนะครับกับ power 100ก็เป็น450นะครับบวก SSD มือ2 300นะครับ ก็เป็น750แล้วก็บวกตัว DVD นะครับ อีก50 บาทเป็น800นะครับเครื่องนี้นะครับอยู่ที่ราคา800 บาทนะครับผมถ้าเราเป็นช่างเองเนี่ยหนึ่งมันก็ สะดวกนะครับในการ หาอะไรนะครับหรือหาในกลุ่มเนี่ยถ้าเราประกอบเองได้มันก็ประหยัดค่าใช้จ่ายอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าสายพวกนี้นะครับอย่างผมอยู่ที่ร้านมันผมก็มีสายพวกนี้นะเอางี้ดีกว่าสายพวกนี้ถ้าเราซื้อก็เส้นละ25 บาทอ่ะ นะครับแต่ที่ร้านมันก็ได้มาฟรีเมื่อกี้ผมลืมบวกไปถ้าบวกอีกเส้นละ25 บาท2เส้นก็50 บาทเบ็ดเสร็จก็850 บาทนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ยังไม่รวมจอนะ อันนี้เราหมายถึงว่าเฉพาะเครื่องประกอบเนี่ยนะครับ มันสามารถเปิดใช้งานได้นะครับ ที่ผมเลือกใช้ SSD เพราะว่าผมต้องการให้เครื่องมันใช้งานได้ไวนะครับ เอาไว้แบบเปิดพิมพ์งานเข้าอินเทอร์เน็ตส่งเมลรับเมลนะครับ แต่ถ้าเราไปใช้ตัวฮาร์ดดิสก์ราคามันก็จะถูกลงไปอีกนะครับผมจะเปิดเครื่องดูนะครับ ตัวนี้ผมติดตั้งเป็น Windows 7 นะครับ เพราะว่าเราใช้งานแค่เอกสารนะครับผม นี่จอนะครับ นี่นะครับ ตัวเครื่องผมก็ติดตั้งเป็น Windows 7 ไว้นะครับผมเพราะว่าเอาไว้แค่พิมพ์งานนะครับ เข้าเน็ตนะครับผม ที่ผมใส่ SSD เข้าไปนะ เพราะเราต้องการการบูตที่ไวขึ้น แล้วก็การเปิดปิดโปรแกรมหรือเปิดปิดอุปกรณ์เราไวขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างผมจะเปิด Office ได้พิมพ์งานนะครับผมเห็นไหมครับ คือเราจะเอาไว้ให้แค่พิมพ์งานนะครับ เอกสารธรรมดานะครับผมมันไม่ได้ใช้งานหนักมากนะครับ เอาไว้เข้าเน็ตนะครับ คือถ้าเราใส่ SSD ไปนะครับ เครื่องมันก็จะไวขึ้นนะครับผมเห็นไหมครับ การเปิดปิดการเข้าเน็ตต่างๆนะครับ มันก็จะไวขึ้นนะครับ นี่ฮะเข้าเน็ตเข้า Facebook เข้า YouTube ก็จะไวขึ้นนะครับ CPU ตัวนี้เป็น Dual Core นะครับผม CPU เป็น2 core ดูนะครับเนี่ยแรม2จิกนะครับผมแรมไม่ได้เยอะนะเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับสเปคมันไม่ได้สูงเพราะว่าเราต้องการแค่เอาไว้ทำงานเอกสารนะครับ เห็นไหมครับ CPU เป็น Athlon X2 นะครับเป็น Dual Core นะครับแรม 2 GB นะครับ ตัวนี้ก็ใส่แรมได้นะครับถึง4 GB นะครับผมนะครับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เวลาเราไปซื้อมือสองนะครับ ให้สังเกตง่ายๆ ถ้ากลัวมันมีปัญหานะครับ สังเกตพวก C ต่างๆ พวกนี้นะครับ พวก C ที่อยู่ที่บอร์ดนะถ้า C มันบวมหรืออุปกรณ์มันบวมนะครับ พวกประจุมันบวมพวกนี้นะครับ บอร์ดพวกนี้มันอาจจะอายุสั้นนะครับ หรือมีปัญหาอาจจะเปิดแล้วไม่ติดหรือเปิดแล้วค้างนะครับ ให้เรา สำหรับ คนที่อยากลองประกอบดูนะก็เราสังเกตพวก C พวกนี้ดูนะครับ ซื้อมาก็เปลี่ยนถ่านด้วยนะครับ บางทีถ่านผมลืมบวกถ่านไปถ่านในก้อนประมาณ20 บาทในเซเว่นนะครับผม เผื่อมันถ่านมันอ่อนหรือถ่านมันหมดนะครับ มันอาจจะไม่จำค่าวันที่ต่างๆนะครับ หรืออาจจะเปิดไม่ติดให้เราเปลี่ยนถ่านด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือถ้าเราจะประกอบใช้งานเองนะครับ แล้วมีพื้นฐานในการประกอบคอมอยู่แล้วเนี่ย ราคาคอมมันไม่ได้สูงมากนะครับ แต่ถ้าประกอบไม่ได้หรือ ประกอบไม่เป็นนะครับ ร้านเขาประกอบให้นะครับ ราคาก็1,000กว่าบาทหรือ2,000กว่าบาทเนี่ยก็ซื้อได้นะครับ ถือว่าเป็นค่าแรงช่างนะครับ ก็ช่างเขาก็ดูแลให้นะครับ แต่ถ้าเรามีพื้นฐานเองนะครับ ประกอบคอมถามว่าประกอบได้ไหมราคาไม่ถึงพันประกอบได้ครับ เครื่องนี้ก็ประมาณ800กว่าบาทนะครับผม ใช้งานไวเลยแหละเพราะผมใส่ SSD เข้าไปนะครับ ตามจริงมันใส่ฮาร์ดดิสก์ได้นะ แต่ผมอยากให้มันไวขึ้นผมก็เลยใส่ SSD นะครับผม เพื่อเวลาลูกน้องใช้งานนะครับ หรือเด็กที่ร้านใช้งานเนี่ยมันก็จะไวขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เปิดปิดโปรแกรม นะครับ เปิด Excel Word ต่างๆ เห็นไหมครับ เปิดปิดไวขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะ เปิด PDF ต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้ไวขึ้น ตัวนี้สามารถทำ Photoshop Illustrator ได้นะครับ ในระดับหนึ่งเลยนะ เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานอะไรหนักนะครับผม แต่ต้องบอกก่อนนะว่าคอมเก่าๆแบบนี้ครับ ถ้าเป็นช่างอย่างน้อยๆถ้ามันมีปัญหามาเนี่ยเขาก็ดูแลเองได้นะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ย ถ้าเรามาซื้อคอมที่มันเก่าเกินไปหรือสเปคมันมีปัญหาเกินสเปคเก่าเกินไปหรือต่ำเกินไปเนี่ย แล้ว อายุของอุปกรณ์เนี่ยมันนานแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาจุกจิกนะครับ ก็ สำหรับคนที่ใช้งานซื้อไปใช้งานก็แนะนำให้มันซื้อดีกว่านี้นิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเป็นเราอยากจะลองประกอบใช้เองหรือมีความรู้เนี่ย มันก็ไม่มีปัญหานะครับ เวลามันมีปัญหาเราก็สามารถดูแลเองได้นะครับผมนี่นะครับ ดูหนังฟังเพลงได้ปกตินะครับ เคสพวกนี้ก็หามือสองนะครับในกลุ่มเยอะแยะครับผม